สวัสดีค่ะ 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 เดี๋ยวขอเชิญตรงกลางๆเลยนะคะ กระเถิบมานิดนึงค่ะพี่มอสมาด้านนี้เลย ทั้ง 5 ท่านคุณมอสจริงๆเคยมากับ Enfa ของเราแล้ว เคยพบกันแล้ว
ครับผมเคยแล้วฮะ
เคยพบกันแล้วเนอะ
ก็ พบกันที่กรุงเทพ
กรุงเทพที่พารากอน
แล้วก็ไปที่ขอนแก่นครับ
ใช่แล้ว
ซึ่งก็ ไปนิทรรศการอย่างเงี้ยแหละครับแล้วก็ไปเจอกับ เป็นเขาเรียกว่าไปเจอกับคนหัวอกเดียวกันครับ
เป็นยังไงคะ
ก็คือมันความรู้สึกมันก็แบบว่าไปเจอกับคุณพ่อแม่ที่ก็พาลูกมา
ค่ะ
ซึ่งพวกเราก็คือแบบเห็นตรงกันนะครับว่า
อืม
พอลูกเกิดมาเนี่ยครับเราก็ต้องเขาเรียกอะไรต้องใส่สิ่งที่ดีที่สุด
โอ้
คือเรียกว่าดีที่สุดกว่าผมแล้วก็เกมก็ว่าได้ครับคืออะไรก็อะไรที่เป็นเรื่องดีนะครับผมก็จะ
อืม จัดหนัก
จัดหนักให้กับลูกฮะเพื่อให้ลูกเนี่ยฉลาดกับเรา
อืมในฐานะที่มีน้องสโหน่แล้ว
โอ้โห
มีลูกน้อยแล้วตอนนี้น้องสโหน่อายุเท่าไหร่คะ
ครับ เพิ่งขวบหนึ่งไปเมื่อวันที่25กุมภาพันธ์นี้ฮะ
Happy birthday to you
<laughs>
ลบ1 ขวบแล้ว ในฐานะที่ลูกน้อยยังอยู่ในช่วงที่จะเป็น 1,365 วัน พัฒนาการได้เต็มที่แน่นอนช่วงนี้ เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพสมองของลูกน้อยยังไงบ้างคะ
ก็เล็งเห็นครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพวกเราก็พยายามหา กิจกรรมนะครับต่างๆที่จะเสริมสร้างพัฒนาการทางสมองนะครับ
ค่ะ
ไปเรียนอะไรนะ อะไรนะเป็น
มีกิจกรรมหลายอย่างนะคะที่เด็กสมัยนี้ค่ะก็จะมีทำกันแต่ว่าสิ่งที่เราจะเน้นมากก็คือเรื่องของโภชนาการเพราะว่าอาหารแล้วก็ไม่ว่าจะนมอะไรต่างๆเนี่ยก็คือให้ความสำคัญมาก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เน้นอาหารที่มี DHA สูงๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างอาทิเช่นที่มาจากปลาทะเล แล้วก็นมที่มี DHA ด้วย
ใช่ครับ
ที่ไปเรียนนี่ไปเรียนทั้งคู่หรือว่า
ก็คือผมเนี่ยจะมีหน้าที่ พา
พาไปส่ง
ไปเรียนที่กิจกรรมที่เป็นการออกกำลังกายพวกใช้สรีระทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการว่ายน้ำนะครับแล้วก็จะมีไปเข้าคลาสที่แบบให้เด็กๆโยนลูกบอลอะไรฮะ
ค่ะ ค่ะ ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก
ใช่แต่นี่ก็จะไปพาไปแบบใช้ฝึกสมอง
อื
โดยการอ่านเลขนู้นเลขนี้ฮะ
ม อ๋อเหรอ
แบ่งกันครับผม
โอ้ก็คือแบบว่าแบ่งกันทำหน้าที่แต่ทุกๆหน้าที่ที่แบ่งกันนั้นเสริมสร้างศักยภาพให้กับน้องสโหน่หมดเลย
ครับ ครับ ใช่แต่ส่วนผมเนี่ยคือ เรื่องโภชนาการเนี่ยจะมาที่ผมประมาณ 80% ครับ
โอ้ ยังไงคะ
ก็เรื่องอาหารการกินนะครับผมจะดูแลทั้งหมด
ค่ะ โอ้
นะครับเพราะ ลูกทานอะไร
ค่ะ
ผักขม
ให้ทานผักโขมด้วยเหรอ
ข้าวหรืออะไรครับใช่ฮะ
ยังไม่ขวบเลยนะตอนขวบหนึ่งอย่างขวบหนึ่งอย่างนี้ อ๋อปั่นเอา
ก็ปั่นใช่ฮะปั่นเอานะครับคือเรื่องโภชนาการนี่คือที่บ้านเราก็เน้นหนักครับแล้วก็คนโตก็เน้นเหมือนกัน
อืม
เหมือนกันนะฮะ
ดิฉันเชื่อนะคะเพราะว่าดิฉันเห็นรูปน้องสโหน่เราดูจ้ำม่ำมากเลยนะคะเอาละค่ะขอบคุณคุณมอสค่ะเดี๋ยวไปถึงคุณภูริคุณแอนบ้างดีกว่านะคะคุณภูริคุณแอนนี่เพิ่งแต่งงานกำลังวางแผนจะมีครอบครัว
ครับผม ครับ
ก็กำลังศึกษาข้อมูลอยู่ครับ
เตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นเตรียมตัวว่าจะเลี้ยงลูกยังไงอย่างพี่มอสใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็
ค่ะ
ไปศึกษาข้อมูลดูว่าโอเคการผลิตลูกนี่ทำยังไงก่อน
ไอ้ยะ
ล้อเล่นครับ
คุณแอนยิ้มเลยอ่ะ
ก็จริงๆแล้วก็เริ่มศึกษาข้อมูลครับว่าดูจากลูกพี่มอสลูกพี่อ้อมหลายๆคนนะครับว่าเขาเลี้ยงลูกยังไงอะไรที่ดีและเหมาะสมกับลูกเราครับ
ค่ะ อืม
ก็อย่างที่มางานนี้ก็ได้ความรู้ในเรื่องของพัฒนาการของสมองนะครับว่า
อืม
1,365 วันตั้งแต่ตั้งครรภ์ถึง3ขวบเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆเพราะว่าเด็กนี่จะมีพัฒนาการในเรื่องของสมองเนี่ยมากกว่า
ค่ะ
80%นะครับก็โอ้ตรงนี้มีความรู้ใหม่สำหรับผมด้วยนะครับ
ค่ะ อืมคุณแอนบ้างล่ะคะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้วางแผนว่าจะมีเบบี
ค่ะ
ถ้าเกิดมีขึ้นมาแล้วคุณแอนคิดว่าคุณแอนจะเตรียมตัวเพื่อที่จะดูแลลูกน้อยยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆเรื่องลูกก็คงปลายปีนะถึงอาจจะเริ่มลองคิดแล้วนะคะแต่ว่า <laughs> จะได้สนุกจะได้มี
แต่ถ้ามาก่อนโอเคใช่ไหมคะ
ก็ ค่ะก็อย่างคุณพรีบอกอะค่ะก็คือเราก็จะดูจากตัวอย่างรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเวลาเราเจอน้องสโหน่เราก็จะแบบเฮ้ยทำไมน้องแบบฉลาดมากแบบน้องสโหน่เป็นเด็กที่แบบ
ค่ะ
bright มากเราก็จะแบบ3 เดือนมีเลยใช่ไหมเดี๋ยวขอปลายปี <laughs> ใจเย็นๆอันนี้ขอศึกษาก่อนว่าเราจะทำยังไงให้ลูกมีพัฒนาการสมองที่ดีก่อนแล้วเราจะได้เตรียมวางแผนถูกนะคะก็คือศึกษาข้อมูลจากคนรอบข้างนะคะแล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่แบบรู้สึกว่าน่ามานะอย่างน้อยเราจะได้เตรียมตัวเราจะได้มีความรู้ว่าเราควรที่จะเตรียมตัวพัฒนาเขายังไงตั้งแต่เขาอยู่ในท้องอะไรเงี้ยถ้าสมมติวันไหนตั้งครรภ์อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อื ม ค่ะ
ค่ะ
ปลายปีแต่ถ้ามาก่อนโอเคใช่ไหมคะ
ค่ะ ยังไม่โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณ
<laughs> อะไร
อันน่ะคุณภูริบอกว่าพร้อม
ให้นัดบ้างดีกว่าค่ะให้เปลี่ยนเรื่องดีกว่าค่ะ
คุณนัทบ้างนี่น้องนัทศักดาธร
รีบเลี่ยงทันที
น้องนัทศักดาธรนี่ต้องบอกว่าเป็นเจ้าบ้านด้วยนะคนเชียงใหม่
ครับ เป็นคนเชียงใหม่นะครับครับผม
นะคะแล้วก็นอกจากเป็นเจ้าบ้านแล้วเป็นเจ้าบ้านที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เก่งมากเป็นแชมป์นักล่าฝัน AF4 ไม่พอพูดได้หลายภาษาด้วย
ครับ ครับผม
เปียโนก็เล่นได้ไวโอลินก็เล่นดี
โอ้ไวโอลินเล่นไม่ได้
คือดนตรีก็ได้ภาษาก็เก่ง
<laughs> เล่นเปียโนแต่งเพลงอะไรเงี้ยครับ
มีการเตรียม แต่งเพลงด้วยแล้วมีการแบบว่าพัฒนาตัวเองยังไงหรืออยากจะบอกว่าการดูแลตัวเองต้องยังไงบ้างคะ
ครับผม อ่า โอ้ยจริงๆแล้วมันน่าจะต้องย้อนไปตั้งแต่วัยเด็กนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครับเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะพยายามเลือกอาหารเลือก
อืม ค่ะ
สิ่งต่างๆที่มันมีประโยชน์มีคุณค่ากับเราให้เรารับประทานนะครับแล้วก็แม้แต่กิจกรรมที่ทำเวลาเด็ก
ค่ะ
ตอนที่เป็นของเล่นเป็นอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเลือกของเล่นเกมประเภทที่มันจะเสริมสร้างความคิดเสริมสร้างวิธี
อืม
การทำงานของสมองของพวกเราอะไรเงี้ยครับมันก็จะเป็นอะไรที่ช่วยและอีกอย่างที่สำคัญมากๆสำหรับพ่อแม่ที่ต้องขอบคุณนะครับก็คือพ่อแม่นั้นเนี่ยจะไม่ใช่ประเภทแบบบังคับชี้นำลูกว่าต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็แบบโมโหใส่ลูกอะไรเงี้ยครับคือเขาจะเป็นประเภทแบบเปิดกว้าง
อืม เนาะ ค่ะ
กล้าที่จะให้เราไปลองเรียนรู้สิ่งที่เราอยากทำไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับการเรียนภาษาญี่ปุ่นการเรียนแต่งเพลงการร้องเพลงเอามาตามความฝันอะไรเงี้ยครับคือพอพ่อแม่เปิดกว้างเนี่ยมันก็เหมือนสมองเรามันได้เปิดกว้างไปด้วยนะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิดที่ดีเลยนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องค่อนข้างเปิดกว้างให้เด็กแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่และถ้าเขาทำในสิ่งที่เขาชอบจริงๆเนี่ยเขาก็จะประสบความสำเร็จแบบน้องนัทศักดาธรเนี่ยแหละ
มันจะยิ่งทำได้ดีครับ
ใช่แล้วนะคะเอาล่ะอันนี้เราพูดคุยกันคร่าวๆก่อนเพราะว่ายังต้องคุยกันอีกเยอะนะคะ5ท่านเดี๋ยวอยากจะรู้วิธีการ ทำอะไรยังไงเดี๋ยวพี่มอสจะอยู่กับเราตลอดแต่ตอนนี้เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันดีกว่าค่ะขอเชิญท่านผู้บริหารมิจอห์นสันท่านอาจารย์แล้วก็ผู้บริหารเซ็นทรัลนะคะรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะเข้าสู่ด้านในนิทรรศการ Enfa Brain Expo ของเราเลยเชิญเลยค่ะมาพี่มอสตามมาเลยค่ะ นี่